สวัสดีค่ะกลับมาพบกับคุณครูจอยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีนะคะ หลังจากที่เราทราบแล้วว่าลักษณะของรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีเราจะเรียกเป็นรูปเรขาคณิตใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาดูลักษณะว่าลักษณะของรูปสามเหลี่ยมเป็นยังไง รูปสี่เหลี่ยมเป็นยังไง วงกลมเป็นยังไง แล้วก็วงรีเป็นยังไงนะคะ ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมก่อนเลย เรามาดูที่ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมครูจะมีเส้น1เส้นนะคะ2เส้นครูจะโยงเป็นรูปสามเหลี่ยมครูจะใช้เส้นทั้งหมดกี่เส้นคะ3เส้นนะคะ พอ รูปต่างๆมาเชื่อมต่อชิดกัน ก็จะเกิดเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราจะเรียกนะคะ ในแต่ละด้านแต่ละเส้นนะคะ ที่มาเชื่อมต่อกันว่าด้านนะคะ นี่คือด้านที่1เส้นที่1ก็คือด้านที่1นะคะ เส้นที่2ก็คือด้านที่2เส้นที่3ก็คือด้านที่3เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมมีกี่ด้านคะ มี1ด้าน2ด้านแล้วก็3ด้านใช่ไหมคะ รูปสามเหลี่ยมมีทั้งหมด3ด้าน แล้วมีอะไรอีกพอเส้นมาต่อเชื่อมกันก็จะเกิดมุม นะคะ เกิดมุม มุมที่1นะคะ มุมที่2นะคะ แล้วก็มุมที่3เห็นไหมคะ ในรูปสามเหลี่ยมมีเส้นเรามาโยงเส้น นำเส้นมาโยงเป็นรูปสามเหลี่ยมต่อเชื่อมกัน เราจะเรียกเส้นที่1เป็นด้าน ด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3เกิดมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา3มุม มุมที่1มุมที่2แล้วก็มุมที่3นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมแบบไหนนะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยม ที่ แบนยาวกว้างสูงไม่เท่ากันนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้ามีทั้งหมด3ด้านนะคะ ถ้ามีทั้งหมด3ด้าน1ด้าน2ด้าน3ด้าน แล้วก็มีทั้งหมด3มุมนะคะ เราจะเรียก รูปทรงเหล่านี้ว่ารูปสามเหลี่ยมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมมุมฉาก นะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมหน้าจั่วเห็นไหมคะ สามเหลี่ยมก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ด้าน แล้วก็3มุม นะคะ3ด้าน1 2 3 1 2 3 3ด้าน3มุมนะคะ เราเรียกเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเรามาดูต่อไปนะคะ เห็นไหมคะรูปสามเหลี่ยมจะมี3ด้าน3มุมนะคะ เรามาดูรูปต่อไปก็คือรูปสี่เหลี่ยม ครูจอยนำเส้นมาโยง 1 2 3 4 เมื่อกี้สามเหลี่ยมใช้3เส้นสี่เหลี่ยมใช้ทั้งหมด4เส้นครูจอยก็จะกำหนดเหมือนกันไม่ให้เป็นด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3เส้นที่3คือด้านที่4เส้นที่4เส้นสุดท้ายก็คือด้านที่4เห็นไหมคะสี่เหลี่ยมก็จะมี1 2 3 4 4ด้านนะคะแล้วก็เกิดมุมภายในขึ้นมามุมที่1นะคะมุมที่2มุมที่3แล้วก็มุมที่4นะคะเห็นไหมคะรูปสี่เหลี่ยมจะมีทั้งหมด4ด้าน1 2 3 4 4มุมนะคะเราลองไปดูอีกแบบหนึ่งนะคะว่าเห็นไหมคะสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมมุมฉากสี่เหลี่ยมผืนเปียกปูนสี่เหลี่ยมต่างๆนะคะถ้าเรานับนะคะด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3ด้านที่4มีทั้งหมด4ด้าน1 2 3 4 4ด้านแล้วก็เท่าไหร่คะ4มุม1 2 3แล้วก็4มุมเราจะเรียกรูปตรงนี้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบไหนนะคะถ้ามีด้าน1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้านแล้วก็มีมุมภายในทั้งหมด4มุมเราจะเรียกเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดต่างๆก็ตามนะคะเราจะเรียกเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะรูปสี่เหลี่ยมก็จะมี4ด้านแล้วก็4มุมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวงกลมวงกลมเป็นยังไงเอ่ยเห็นไหมคะเป็นเส้นเดียววาด ให้เป็นวงกลมนะคะไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวานะคะไม่ว่าจะเป็นวงกลมเล็กหรือวงกลมใหญ่นะคะรูปวงกลมไม่มีด้านไม่มีมุมนะคะหรือเราจะเรียกว่ามีอยู่ศูนย์ด้านหรือศูนย์มุมนะคะมองไปเป็นกลมๆนะคะ ต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นวงรีนะคะคล้ายๆวงกลมแต่มันจะดูเรียวกว่านะคะวงกลมก็วงรีก็จะเหมือนกับวงกลมนะคะก็คือไม่มีด้านไม่มีมุมก็คือมีศูนย์ด้านหรือศูนย์มุมนั่นเองนะคะ หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้แล้วว่ารูปทรงต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมและวงรีเป็นยังไงนะคะครูจอยอยากให้เด็กๆนะคะมาเลือกดูว่ารูปต่างๆที่ครูจอยกำหนดให้เด็กๆสามารถแยกออกได้ไหมว่ารูปต่างๆที่ครูจอยกำหนดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมหรือว่าวงรีนะคะครูจอยมีกำหนดให้รูป1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10รูปมีรูปภาพทั้งหมด10รูปนะคะ รูปภาพที่1ครูจอยกำหนดให้เป็นรูปที่มี3ด้าน3มุมจำได้ไหมคะรูปที่มี3ด้าน3มุม เป็นรูปอะไรเอ่ยเรามาดูซิอันนี้มีกี่ด้าน1 2 3 4มี4ด้านใช่ไหมคะไม่ใช่อันนี้ รูปที่2ไม่มีด้านไม่มีมุมนะคะรูปที่3 1 2 3เกิด3ด้าน3มุมเพราะฉะนั้นรูปที่มี3ด้าน3มุมรูปที่1ก็คือหมายเลขเท่าไหร่คะ หมายเลข3เรามาดูต่อรูปที่4ใช่ไหมคะไม่ใช่นะรูปที่5 1 2 3 4มี4ด้านไม่ใช่เพราะว่าเราต้องการรูปที่มี3ด้าน3มุมรูปที่6ไม่มีด้านไม่มีมุมไม่ใช่นะคะรูปที่7 1 2 3 4ไม่ใช่รูปที่8ไม่ใช่รูปที่9 1 2 3มีทั้งหมด3ด้าน3มุมเพราะฉะนั้นรูปถัดไปก็คือเป็นรูปที่9ใช่ไหมคะรูปที่10ต่อไปเรามาดูที่รูปที่10นะคะ รูปที่10ไม่มีด้านไม่มีมุมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ ตามสิ่งที่เขาต้องการทราบนะคะเขาต้องการทราบก็คือรูปที่มี3ด้าน3มุมเพราะฉะนั้นรูปที่มี3ด้าน3มุมก็คือรูปที่3แล้วก็รูปที่9เราเรียกรูป นี้ว่าอะไรคะ เราเรียกว่ารูป สามเหลี่ยมใช่ไหมคะเพราะมี3ด้านแล้วก็3มุมนะคะเราจะเรียกเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะมาดูต่อไปนะคะว่าเด็กๆนะคะจะเลือกรูปถูกตามคำสั่งหรือเปล่านะคะ รอบนี้ก็คือให้เด็กๆหารูปที่มี4ด้าน4มุมได้แก่รูปที่เท่าไหร่คะ บอกได้ไหมติ๊กตักติ๊กตักคือรูปที่ มองดูนะคะรูปที่เท่าไหร่เอ่ย รูปที่1ถูกไหมคะต่อไปอยู่ตรงไหนเอ่ยมองดูนะคะรูปที่มีทั้งหมด4ด้าน4มุมอยู่รูปที่ ต่อไปก็คือรูปที่5เห็นไหมคะ1 2 3 4มี4ด้านเกิดมุมภายใน4มุมนะคะต่อไปเป็นรูปที่เท่าไหร่เอ่ยหมดหรือยังคะ ยังไม่หมดใช่ไหมแล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าว่ารูปที่เหลืออีกรูปสุดท้ายที่เป็นมีสี่ด้านสี่มุมคือรูปอะไรคะ รูปที่7นั่นเองนะคะเราเรียกรูปที่มีสี่ด้านสี่มุมว่ารูปอะไรคะ รูป สี่เหลี่ยมตามด้านตามมุมชื่อตามชื่อด้านชื่อมุมของเขาเลยมีสี่ด้านสี่มุมก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะเราลองหาอีกนะคะว่า รูปที่ไม่มีด้านไม่มีมุม ไม่มีด้านไม่มีมุม มีสองแบบใช่ไหมคะ แต่ครูจอยจะให้เด็กๆหารูปที่เป็นรูปวงกลมก่อนดีกว่าไม่มีด้านไม่มีมุมที่เป็นรูปวงกลม รูปวงกลมอยู่หมายเลขอะไรบ้างคะ รูปวงกลมอยู่หมายเลข 4 แล้วก็ 6 ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นวงกลมเล็กวงกลมใหญ่นะคะถ้าเป็นลักษณะวงกลมนะคะไม่เรียวไม่อะไรเนี่ยเราจะเรียกเป็นว่ารูป วงกลม นะคะแล้วสุดท้ายเราต้องหาอะไรเอ่ย หารูปอะไรคะ ที่ไม่มีด้านมีมุม ลักษณะเรียวๆก็คือรูปอะไรคะ หมายเลขอะไรเอ่ยหมายเลข2หมายเลข8แล้วก็หมายเลข10เราเรียกรูปที่มีลักษณะ ไม่มีด้านไม่มีมุมเรียวๆแบบนี้ว่า วงรี นะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่าเด็กๆจะจำได้ไหมว่า รูปสามเหลี่ยมเป็นยังไงสามเหลี่ยมมี3ด้าน3มุมสี่เหลี่ยมมี4ด้าน4มุม วงกลมกับวงรีไม่มีด้านไม่มีมุมนะคะก็คือมีศูนย์ด้านศูนย์มุมนะคะ ต่อไปครูจอยมี รูปภาพให้เด็กๆนะคะดูแล้วสามารถโยงเส้นบอกครูจอยได้ไหมว่า รูปภาพที่คุณครูให้เป็นยังไงก่อนนะคะอันดับที่1ครูจอยจะถามว่ามี3ด้าน3มุมอยู่รูปที่เท่าไหร่คะ1 2 3หรือ4อยู่รูปที่2ทำยังไงเอ่ยเราถึงจะรู้โยงเส้นนะคะจากมี3ด้าน3มุมไปหารูปภาพนะคะต่อไปอันที่2ครูจอยอยากรู้ว่าไม่มีด้านไม่มีมุมก็คือศูนย์ด้านศูนย์มุม อยู่ไหนทราบไหมคะ มีกี่รูปเอ่ยมีทั้งหมด2รูปนะคะ ก็คือไม่มีด้านไม่มีมุมอยู่ตรงไหนเอ่ยรูปที่1ก็คือวงรีแล้วก็วงกลมนะคะสุดท้ายครูจอยจะให้หารูปที่มีสี่ด้านสี่มุมก็คือรูปอะไรคะซองจดหมายใช่ไหมจากนั้นชื่อนะคะครูจะให้มาหาชื่อมีรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็วงรีนะคะ ก่อนอื่นรูปสามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนคะ ที่เป็นนาฬิกาเราก็โยงไปเลยนะคะรูปสี่เหลี่ยมซองจดหมาย วงกลมเหรียญบาทนะคะแล้วก็วงรีดวงจันทร์นะคะ เด็กๆลองฝึกดูนะคะว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กๆมีอะไรที่เป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็วงรีหรือเปล่านะคะแล้วเราค่อยพบกันใหม่ สรุปก่อนนะคะว่ารูปสี่เหลี่ยมมีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย4ด้าน4มุม สามเหลี่ยมมี3ด้าน3มุม วงกลมไม่มีด้านไม่มีมุมนะคะ วงรีก็ไม่มีด้านไม่มีมุมเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ